สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่ส้มพาเพื่อนๆมาเบิงวิธีที่ว่าเฮ็ดให้ต้นอ่ามะนาวต้นส้มต้นใบมะกรูดแตกยอดแตกใบดีเนาะจ้ะ อ่าช่วงหิมะละลายใหม่ๆก่อนเข้าหน้าร้อนแม่ส้มได้ซื้อส้มจี๊ดมาจ้ะ เป็นต้นที่ว่าเพิ่นเปลี่ยนยอดมาเนาะจ้ะ ตอนซื้อมานี่ใบบ่หลายจ้ะ อ่าแม่ส้มก็ เอาไข่จ้ะ เอาไข่ตอกใส่จ้ะตอนแม่ส้มเปลี่ยนกระถางแม่ส้มก็ใส่ไข่ไปสามหน่วย จ้ะตอกไข่ใส่แล้วก็อัน ใส่ใส่เปลือกไข่ด้วยจ้ะเปลือกไข่ขยี้ขยี้ใส่ด้วยจ้ะ แตก แตกใบดีดีจ้ะเพื่อนๆแตกใบอ่อนเต็มอยู่จ้ะเนี่ย ตอนซื้อไม้ไม้ใบมีแค่ อ่าส่วนที่ว่าเข้มๆนี่จ้ะ พอตาเอามายกออกมาตากแดดนอกบ้านเอาไว้ในโรงเรือนนี่จ้ะ แล้วก็อันเปลี่ยนกระถางให้เพื่อนตอกไข่ใส่เนาะจ้ะ แตกยอดขึ้นมาตั้งหลายจ้ะ เดี๋ยวมื้อนี้แม่ส้มก็สิเอามาใส่อีกสามหน่วยจ้ะเพราะว่าเดือนหน้าแม่ส้มก็ต้องยก เดือนหน้าเข้าฤดูใบไม้ร่วงแม่ส้มก็ต้องยกเข้าไปในไว้ในบ้านแล้วเนาะจ้ะแม่ส้มก็เลยสิเอาไข่มาใส่ก่อนจ้ะ วิธีใส่ก็เคี่ยเคี่ยดินออกนะจ้ะ แล้วก็ตอกไข่เนาะจ้ะอันไข่หน่วยนี้มันแตก <laughs> ตอกไข่ใส่จ้ะ ตอกไข่ไข่ใส่แล้วก็เคี่ยเคี่ยไข่ให้มันแตกจ้ะ นี่จ้ะ เราจะเปลือกเพื่อนนี่ก็ขยี้ขยี้ใส่แล้วจ้ะเป็นแคลเซียมเนาะจ้ะ ขยี้ขยี้ใส่ไปเลย นี่จ้ะ มือหนึ่งแม่ส้มถือกล้อง <laughs> บ่ได้ใส่ขาสั้นพร้อมจ้ะบ่ได้ใส่บ่ได้เอา ขาสั้นมาใส่จ้ะ นี่จ้ะ บีบีเปลือกเพิ่นเนาะจ้ะ บีบีเปลือกเพิ่นให้เละๆจ้ะ แล้วก็เอาดินกบจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็เคี่ยเคี่ยดินกบนี่จ้ะ เคี่ยดินที่ว่าเฮาอ่ะคุยขึ้นนี่กบจ้ะ แล้วก็รดน้ำได้ปกติจ้ะ ใบเพิ่นก็สิแตกออกมา นี่จ้ะ นี่จ้ะ แตกใบแตกยอดดีจ้ะ โอเคเนาะจ้าเพื่อนๆ แม่ส้มพาเพื่อนๆมาเบิง วิธีเฮ็ดให้ใบมะกรูดใบมะนาวแตกใบดีสนุกจ้ะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ